กินน้ำบ่อครับ เดี๋ยวมาตักน้ำบ่อไปกิน เดี๋ยว กินบ่อไหนดีเอาบ่อนี้เหรอบ่อเล็ก นี่ โอเคเดี๋ยว นี่ถังตักน้ำ เดี๋ยว ล้างก่อนนะครับเดี๋ยว ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวใช้อันนี้ดีกว่า อันนี้มันเหม็นสบู่นะครับเดี๋ยวใช้อันนี้ดีกว่าเล็กนี่ ตักน้ำ ดูครับเทคนิคการตักน้ำ อืมงาม เดี๋ยวไปต้มอีกทีนะครับกินได้น้ำบ่อ น้ำแร่ น้ำใส่ถังมาขายขวดไอ้ ที่ว่าถังสิบยี่สิบลิตรที่ว่าขวดละสิบบาทนี่ไม่รู้มันจะสะอาดจริงหรือเปล่า นี่ นี่น้ำบ่อ บ่อนี้นะครับ ข้างล่างเป็นทรายล้วนๆสะอาดผมส่องดูแล้ว ไฟฉายส่องแล้วเมื่อคืน ไม่มีอะไรสกปรกเลย นี่บ่อทรายใสกิ๊บ อันนี้นะครับ พามาดูเฉยๆ การตักน้ำ